สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนความจุไฟฟ้าและ สารไดอิเล็กทริกนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักศึกษาเรียนเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว ความจุไฟฟ้านะคะนักศึกษาเรียนประจุไฟฟ้า เรียนอำนาจแรงไฟฟ้าสารไฟฟ้าเสาไฟฟ้างานและพลังงานมาแล้วนะคะ ทีนี้ ตอนนี้เราจะเรียนความจุ ไฟฟ้า พอพูดถึงความจุไฟฟ้านักศึกษาเนี่ย อาจจะ ไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ถ้าเรา บอกว่าตัวเก็บประจุ ถ้าพูดว่าตัวเก็บประจุนักศึกษาเรียนในแลบมาแล้วนะคะ ก็คือ capacitor ก็คือตัว capacitor นะคะนักศึกษาก็จะ เข้าใจนะคะ ตัว capacitor เนี่ยนะคะ สัญลักษณ์ capacitor ในวงจรไฟฟ้าใช้ตัวอะไรคะนักศึกษาอ้าวใครตอบได้บ้าง สัญลักษณ์ตอนที่เรียนแลบตัวเก็บประจุ
C ครับ
capacitor ตัวอะไรคะ ตัว C เก่งมาก ยุทธพิชัยตัว C นะคะ เช่นอาจารย์บอกว่าตัว C เท่ากับ ถามต่อตัว C มีหน่วยเป็นอะไรคะ ตัว C มีหน่วยเป็นอะไรคะ ตัว C มีหน่วย
ฟารัดครับ
เก่งมากมีหน่วยเป็นฟารัดอาจารย์ออกข้อสอบไหม อาจารย์เขาออกข้อสอบ
ออกครับ
ฮะ
ออกในวิชาแลบครับ
วิชาแลบเนาะอาจารย์ออกในวิชาแลบนะคะ สมมุติว่าอาจารย์บอกว่า C เท่ากับ 5 ไมโครฟารัดเลข 5 เลข 5 ไมโครฟารัดเนี่ยมันบอกอะไร มันบอกอะไรคะ เลข 5 เนี่ยมันบอกอะไรเรา C เท่ากับ 5 ไมโครฟารัดหมายความว่าอะไร ใครตอบได้บ้าง C เท่ากับ 5 ไมโครฟารัดเนี่ยมันบอกอะไรเราคะ มันบอกค่าความจุไฟฟ้าจำไว้นะคะ มันบอกค่าความจุไฟฟ้า ทีนี้ตอนที่คุณเรียนแลบ ตัวเก็บประจุ คุณก็จะเรียนวงจร RC กันใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วคุณเรียนคุณสมบัติของตัว C ไหมว่าตัว C มีหน้าที่อะไร ตัว C มีหน้าที่เก็บประจุจริงไหมคะเก็บประจุได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความจุ ว่า เขาให้ค่าความจุไฟฟ้ามาเท่าไหร่นะคะให้ค่าความจุเท่าไหร่เช่นตัว C เท่ากับ5ไมโครฟารัดก็หมายความว่านั่นแหละจุได้เท่านั้นแหละนะคะจุได้เท่านั้นนะคะ ทีนี้ตัว capacitor ที่นักศึกษาเรียนในแลบอาจารย์ได้บอกไหมคะว่า ไม่ได้บอก หน้าตารูปร่างเป็นรูปทรงแบบใด หน้าตารูปร่างของตัวเก็บประจุในแลบรูปทรงเป็นยังไงคะ ในแลบอะตอนที่คุณเรียนอะรูปทรงเป็นยังไงวิยดา ตัว C อะในแลบอะหน้าตาเป็นยังไง
มันคล้ายๆทรงกระบอกแล้วก็มี ขาสองขาค่ะอาจารย์
โอเคเก่งมากค่ะมันเป็นทรงกระบอกนะคะแล้วมีขาสองขาวิยดาเคยสงสัยไหมว่าข้างในนี่ มันเอาอะไรใส่เข้าไปในนั้น มันถึงเก็บประจุได้เคยสงสัยไหม
สงสัยค่ะอาจารย์
เคยทุบมันไหมเคยแบบว่าหรือจะงัดดูอะไรเคยไหมอาจารย์เขาเคยพากันงัดดูไหม เคยไหมเคยงัดดูกันไหม
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวมา มารอบหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะพางัดดูว่าอาจารย์จะ เรียนในห้องแลบเดี๋ยวอาจารย์ไปซื้อตัวเก็บประจุแล้วเดี๋ยวอาจารย์งัดดูนะคะ เรามาดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในตัวเก็บประจุเนี่ยมันประกอบไปด้วย อะไร บ้างตัวเก็บประจุ สัญลักษณ์คือตัว C นะคะ ตัว C เนี่ยนะคะมันมีหลายแบบนะคะในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่สิ่งที่สำคัญ นะคะในตัว C คือสารไดอิเล็กทริกนะคะ ในสารไดอิเล็กทริก ในสารไดอิเล็กทริกนะคะซึ่งมีความสำคัญมากนะคะมีความสำคัญมาก อาจารย์จะ พูดถึงตรงนี้ก่อนนะคะย้อนกลับไปนะคะย้อนกลับไปตรงที่เราเรียนฟาราเดย์นะคะเราบอกว่าเรามีประจุบวกอยู่ตรงนี้ นะคะเรามีประจุบวกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้น เราก็เอา ทรงกลมอีกอันหนึ่ง มาหุ้มมันไว้ พอมาหุ้มมันไว้เราอยากจะรู้ว่าตรงนี้มีสนามไฟฟ้าไหม E เป็นเท่าไหร่ เรารู้ว่ามันมีเพราะมันมี เส้นของสนามเนี่ย เส้นของแรงเนี่ยผ่านถูกไหมคะ แต่ต่อมาเราหุ้ม ด้วยลูกกลมอีกลูกหนึ่งเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตรงนี้มีสนามไหม เราก็เอาประจุบวก1คูลอมมาวาง เอ้ยมันก็มีเส้นสนามผ่านเหมือนกันเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดการเหนี่ยวนำคือตรงนี้เป็นบวกตรงนี้ต้องเป็นลบตรงนี้ต้องเป็น บวกเห็นไหมเฮ้ย เกิดต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันฉันไม่อยากให้มันมี สนามตรงนี้ คิดว่า E ตรงนี้น่ะ จะให้มันเป็นศูนย์ซะถ้าเป็นศูนย์ก็คือเส้นแรงต้องมาไม่ได้ เส้นแรงต้องมาไม่ได้ คำว่าเส้นแรงมาไม่ได้เขาก็เลยคิดว่าเอาฉนวนมาหุ้ม ฉนวนคือไม่นำไฟฟ้า ก็เลยเอามาหุ้มอาจจะให้เป็นสีเขียว หุ้มปุ๊บพอหุ้มปุ๊บ เอาละหุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วขังมันไว้ขังมันไว้ไม่ให้มันออกมาด้วย ขังมันไว้ก็เอาบวก1คูลอมมาวางที่เดิมนะเฮ้ยปรากฏว่าสนามตรงนี้มันไม่เป็นศูนย์อะมันมีค่าเท่าเดิมเฮ้ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะมันเกิดอะไรเกิดขึ้น เขาก็เลย ย้อนไปดู ถ้าอาจารย์คิดเอาแค่ผิวตรงนี้เนาะเอาแค่นี้นะคะเอาแค่ ตัดเอาตรงนี้มาวาดตัดเอาตรงนี้มาวาดรูปปุ๊บ หมายความว่าฝั่งนี้เป็นประจุบวก แล้วฝั่งทางนี้เป็นประจุลบ แล้วตรงกลางเป็น ฉนวนหุ้มอันนี้อีสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ นักศึกษาอย่าลืมว่าสสารทุกอันมีประจุนะคะมีประจุไฟฟ้าบวกลบทีนี้ พอตรงนี้ มีสนามไฟฟ้า E พุ่งออกมาใช่ไหมคะสนามไฟฟ้า E พุ่งมาเดี๋ยวอาจารย์ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า มีสนามไฟฟ้า E เดิมเนี่ยคือสีแดงถูกไหมคะ พุ่งออกมาปุ๊บ พอมันพุ่งออกมาปุ๊บมันพุ่งผ่านอย่างนี้ใช่ไหมมันพุ่งผ่านอย่างนี้ปุ๊บ ปรากฏว่าในเนี้ยอีสีเขียวเนี่ยมันมีประจุทั้งบวกแล้วก็ลบใช่ไหมประจุบวกมันก็จะวิ่งตามทิศของสนามบวกก็จะเป็นอย่างนี้ บวกก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะและลบก็มาด้านซ้าย เฮ้ย ลบก็มาด้านซ้ายถูกดูดเพราะฉะนั้นในนี้มันก็จะมีอะไรคะ มีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเห็นไหมมันมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองถ้า E มีความเข้ม สูง ถ้า E เนี่ยมีความเข้มสูงทีนี้พอเรา ไปเรียนเราจำความสัมพันธ์ได้ไหม V เท่ากับลบอินทิกรัล E dot dot dn เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้คือ dn หรือ v เท่ากับ e dot n คือ dot กับ ความยาวถูกไหมคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเรา e ตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ ศักย์ไฟฟ้าหารด้วยความยาวถ้าตรงนี้แคบ เล็กๆสั้นๆนี่นะศักย์ไฟฟ้ามันก็จะมีมากพอศักย์ไฟฟ้ามากก็สนามตรงนี้ก็จะ มีค่าเป็นไงคะ ค่าเพิ่ม มากขึ้นนะคะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดไดโพลเกิดขึ้นนะคะเกิดไดโพลโมเมนต์เกิดขึ้นนั่นก็คือมีอะไรคะมีสนาม มีสนามนะคะมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นพอมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเฮ้ยมากกว่า นะคะ มากกว่าคุณเห็นไหมคะหรือคุณจะมองอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ฝั่งมาฝั่งตรงนี้บวกมาลบเพราะฉะนั้นเดลต้า E เท่ากับ E 2ลบ E 1นักศึกษาดูนะ E 1คือตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น E 2มาฝั่งซ้าย E 2มาฝั่งซ้ายเป็นลบใช่ไหมเป็นลบ E 2แล้วก็ ลบด้วย E 1เห็นไหมมันเป็น ลบ 2E สมมุติว่าถ้า E 2เท่ากับ E 1เห็นไหมคะค่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นค่าสนามไฟฟ้ามันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพอสนามไฟฟ้าเพิ่มขึ้นศักย์ไฟฟ้าเนี่ย จึงเพิ่มมากขึ้น V จึงเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นที่วิดาบอกอาจารย์ว่ามันต่อกับขาบวกกับขาลบเนี่ยนะคะเราก็เห็นว่าตัวหนึ่งเป็นขั้วบวกตัวหนึ่งเป็นขั้วลบขาหนึ่ง ยาวขาหนึ่ง สั้นตรงนี้เราก็จะสามารถวัดได้เห็นไหมคะมันจะพ้องกับ V ทีนี้ถ้าคุณเรียนต่อไปอีกคุณจะรู้ว่า V เนี่ย มันมีอิทธิพลนะคะกับตัว C มากนะคะมีอิทธิพลกับตัว C มาก ทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะคะเราจะมาถึงตัวเก็บประจุนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคือตัวเก็บประจุ capacitor เนี่ยนะคะเกิดจากการนำแท่งตัวนำสองแท่งมาวางห่างกันระยะ d ที่ว่างอาจจะเป็นอากาศหรือไดอิเล็กทริกนะคะที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้เป็นตัวเก็บประจุแผ่นคู่ขนานนะคะหรือถ้านักศึกษานึกไม่ออกตัวอย่างง่ายๆเช่นแบตเตอรี่รถยนต์สมัยก่อนนะคะต้องพูดว่าสมัยก่อน เดิม มันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้ เป็นแผ่นอย่างนี้เป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราเอามาแค่คู่หนึ่ง เรามาแค่คู่หนึ่งนะคะเรามีความสัมพันธ์ว่าค่าความจุไฟฟ้าตัว C เนี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับประจุ Q หารด้วย V หรือเรามีความสัมพันธ์ว่า Q เท่ากับ CV Q เท่ากับ CV ตัวอย่างง่ายๆนะคะฟังอาจารย์พูดนะคะเรามีตัวเก็บประจุสัญลักษณ์ตัวเก็บประจุมันมี2ตัวตัวหนึ่งเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะตัวหนึ่งเป็นเส้นคู่แบบนี้คู่ขนานนี้แต่จริงๆต้องมีขาบวกกับลบบอกขาด้วยนะคะหรืออันนึงเป็นขีดแล้วนึงเป็นโค้งอย่างนี้นะคะมี2อัน เราสามารถคำนวณหานะคะ ค่า Q ประจุไฟฟ้าเนี่ยนะคะได้ถ้าเราทราบตัว C กับตัว V ตัวอย่างง่ายๆเช่นอาจารย์มี capacitor ตัวนี้ C เท่ากับ5ไมโครฟารัด ปรากฏว่าวัดศักย์ไฟฟ้าที่จุด A จุด B เนี่ย วัดตกคร่อม เวลานักศึกษาวัด V สมมติได้20โวลต์ ประจุ Q เป็นเท่าไหร่ Q ก็ CV ก็เป็น5ไมโครก็5คูณ10กำลังลบ6นะคะ5คูณ10กำลังลบ6คูณ20ก็เป็น100คูณ10กำลังลบ6หรือเป็น100ไมโครคูลอมเพราะประจุมีค่า เท่านี้คูลอม เห็นไหมคะ ดังนั้น เราเรียกมันว่า ตัวเก็บประจุนั่นก็คือมันจะเก็บประจุ นะคะได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ขึ้นได้มากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับค่าอะไรคะค่า C กับค่า V ดังนั้น ตัวเก็บประจุ ที่นักศึกษาเรียน เช่นมันจะเขียนว่า20ไมโครฟารัด มันเขียนอย่างนี้แล้วมันบอกโวลต์ไหม มันบอกโวลต์ไหมอาจารย์วิชัย ในตัวเก็บประจุ มันก็จะบอกอยู่
ไม่บอกครับ
ฮะ ไม่บอกเหรอใช่ว่าพวกคุณไม่
บอกอยู่ครับ
บอกนะคะเช่นตัวนี้220ไมโครฟารัด220โวลต์มันจะอัด Q ได้ทั้งหมดกี่ตัวคุณรู้ไหม Q เท่ากับ C V ก็เป็น220คูณ10กำลังลบ6คูณ V คือ220โวลต์คุณก็จะคำนวณค่า Q ตอนที่คุณ ทำวงจร เก็บประจุคายประจุคุณจะรู้เลยว่า Q maximum ของคุณได้เท่าไหร่นะคะแต่ V ของคุณจะต้องเป็น VRMS ไม่ใช่ V 220 โวลต์นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ Q ซึ่ง คุณก็จะรู้ว่าเฮ้ย ตอนที่เราทำแลบเนี่ยนะถ้าเอาตัว C ขนาดนี้เอาตัว ที่มี V แบบนี้เข้าไปคำตอบของคุณคุณต้องได้เห็นไหมมันคำนวณได้นะคะมันสามารถที่จะ คำนวณได้นะคะ ทีนี้หน่วยฟารัดมาจากไหนก็นี่เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปถ้ามันมีหลายๆตัว การหา เราก็พบว่าเฮ้ยเมื่อกี้เรารู้ว่าอะไรนะ C เท่ากับ Q ส่วน V สูตรมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมประจุ มีค่าเป็นเท่าไหร่จำได้ไหม กฎของเกาส์ เนี่ยกฎของเกาส์นะคะ Q เท่ากับอินทิกรัล epsilon 0 E dot ds นะคะหรืออินทิกรัลความเข้มของสนาม dot ds อันนี้คือกฎ ของเกาส์นะคะกฎของเกาส์ ต่อมา V อันนี้คือการหาศักย์ไฟฟ้า ดังนั้น C เอา Q ส่วน V เอาสมการที่ 1 หารด้วยสมการที่ 2 ก็เอา 1 ตั้งหารด้วย 2 ดังนั้นเราจึงได้รูปฟอร์มสมการทั่วไป มาแบบนี้นะคะมาแบบนี้คราวนี้เรามาดูว่า มันจริงไหมนะคะเรามาดูตัวอย่าง ถ้าพิจารณาความจุไฟฟ้าที่ขึ้นอยู่กับค่าสารที่อยู่ระหว่างแผ่นคู่ขนานเรียกว่าสารไดเอเล็กทริกนะคะซึ่งสารไดเอเล็กทริกแต่ละตัวมีค่าคงที่และเป็นสารที่ต่างกันคือเอปซิลอน เราสามารถหานะคะค่า C ของคาปาซิเตอร์ที่เป็นแบบแผ่นคู่ขนานห่างกัน d นะคะแล้วก็พื้นที่ A ได้ดังสมการ C เท่ากับ epsilon A ส่วน D หาได้ยังไงนะคะนักศึกษาจำได้ไหมคะว่า ตัวเนี้ย คือ Q Q ของมันคือ epsilon E dot dA เพราะฉะนั้นอินทิกรัลได้เสร็จปุ๊บถ้าแผ่นคู่ขนาน C เท่ากับ epsilon 0 E dA ก็คือตัว ds ก็คือตัว S ถูกไหมคะเป็นตัว S สมมุติว่าเป็นแผ่นอย่างนี้ เราให้เป็นตัว S หรือให้เป็นตัว A ก็ได้นะคะเท่ากับ epsilon 0 EA หารด้วยนะคะ ตัวข้างล่างตัวนี้คือตัว V V เท่ากับลบอินทิกรัล E dot dn หรือเป็น E dot n นะคะพออินทิกรัล dn ได้ n อันนี้ก็เป็น E dot n นะคะ E dot n E dot n คืออะไรถ้า2ตัวนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้คือ S อันนี้คือ n ตรงกลาง คือ epsilon นะคะคือ epsilon นะ เพราะฉะนั้นเราก็แสดงว่าตัวนี้คือ n หรือ d diameter ถูกไหมคะ e ก็จาก e เพราะฉะนั้น c จึงเท่ากับ epsilon 0 a ส่วน n หรือ epsilon 0 a ส่วน d เห็นไหมคะ ที่มาของสมการนะคะหาได้ อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่าง 1.37 ก็ ไม่ได้ยากนะจงหาค่าประจุ ก็คือตัว Q บนแต่ละเพจได้แล้ว จำนวนอิเล็กตรอนก็ Q ส่วน E อันนี้ไป ทีนี้ต่อมาพอนักศึกษาหานะคะ หา C ของแผ่นโลหะคู่ขนานได้ก็คืออันนี้ นักศึกษาก็จะสามารถหา C ของตัวเก็บจุแบบอื่นได้เช่นทรงกระบอกที่นักศึกษาเรียนเมื่อกี้เนี่ยมันหาได้จากสมการ 1.69 นะคะเรามาดูนะคะแต่ละรูปเนี่ยถ้า parallel plate นะคะก็ C เท่ากับ epsilon A ส่วน D ถ้าทรงกระบอกนะคะที่มีแกน ข้างนอกกับข้างใน C เท่ากับ2 pi epsilon n ln d ส่วน A ถ้าเป็นทรงกลมนะคะที่มีแกนข้างนอกกับข้างในนะคะ มีข้างนอกกับข้างใน อันนี้ก็จะเป็น C เท่ากับ4 พายเอปซิลอน1ส่วน A บวก1ส่วน B แต่ถ้าเป็นทรงกลมอย่างเดียว C เท่ากับ4 พายเอปซิลอน A ดังนั้นนะคะเราจะพบว่าค่า C ของตัว capacitor แต่ละตัวเนี้ย หามาจากสมการ ไม่เหมือนกัน นะคะ เช่นทรงกระบอกที่นักศึกษาเคยเรียนจะขึ้นอยู่กับความยาวเห็นไหมคะขึ้นอยู่กับความยาวและสัดส่วนนะคะ สัดส่วนระหว่าง B กับ A ก็คือแกนข้างนอกกับแกนข้างในเห็นไหมคะ เห็นไหมอันนี้คือวิธีการสร้างตัวเก็บประจุดังนั้นนะคะ ถ้าเป็นแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจเหมือนแบตเตอรี่ก็จะเป็น epsilon A ส่วน B นักศึกษาจึงสังเกตนะคะสังเกตว่า เจ้าตัว epsilon หรือสารไดเล็กตริกข้างที่ไดเล็กตริกจะอยู่ข้างบนเสมอไม่ใช่ตัวหารแต่เป็นตัวที่อยู่ข้างบนหมายความว่ามันแปรผันตรงกับตัว C ดังนั้นตัว C เนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไรเป็นสำคัญขึ้นอยู่กับค่าสารไดเล็กตริก ถ้าสารไดเล็กตริกมีค่ามากนะคะค่า capacitance เนี่ย ของตัวเก็บประจุเนี่ยก็จะมีค่ามาก ถ้าไดเล็กตริกมีค่าน้อยนะคะก็จะทำให้ capacitance เนี่ย มีค่าน้อย ตามไปด้วยนะคะพวกนี้แทนค่าลงไปเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างจงหาค่าความจุไฟฟ้าของ spherical capacitor คือรูปนี้ว่าทำไมหาได้อย่างนี้นะคะ รูปเมื่อกี้เนี่ย เรารู้ E ของมัน E ของทรงกลม คือ KQ ส่วน R กำลังสอง V ของมันE ของทรงกลมที่คุณเคยจำได้ E เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองทีนี้ V ของทรงกลมที่คุณจำได้นะคะ ทรงกลมที่คุณจำได้อันนี้มันเป็นทรงกลมที่เป็น B นะคะ V ของมันก็คือตรงนี้ ที่เราจำได้เพราะฉะนั้นเราก็เอา E ส่วน V นะคะ เอา Q เดี๋ยวใจเขียนผิด เอา Q ส่วน V ก็จะแก้สมการเป็น E R ส่วน K เท่ากับ Q ถูกไหมคะ เอา Q ส่วน V ก็ ทำไมคะ E R กำลังสองส่วน K หารด้วย V V ก็ อะไรคะ เจ้านี่ Q K 1 ส่วน A ลบ 1 ส่วน B ก็แก้สมการนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาไม่ยากนะคะ ตรงนี้ นี้ถ้าเป็น isolate isolate ก็คือมีแต่ A ไม่มี B ตรงนี้ก็ตัดออก ก็จะได้ C ตรงนี้ออกมา ค่ะ ก็ไม่ยากอะไรนะคะ ต่อมาตัวอย่าง 1.40 โจทย์ก็บอกให้หาอะไรคะ หาแรงดันตกค่อมตัวเก็บประจุ ถูกไหมคะ ที่มีประจุ บวกลบ 50 นาโนคูลอม และสารไดเล็กตริก อันนี้เป็นสุญญากาศ เพราะฉะนั้นเราหา C เป็นเอปซิลอนคูณ A ก็คูณ A คือพื้นที่นะคะ 36 พายตารางเซน ตารางเซนก็ 10 กำลังลบ 4 อันนี้เซนติเมตรกำลังสองนะคะ เปลี่ยนเป็น เมตรกำลังสอง ทำให้เป็นเมตรกำลังสองได้ตรงนี้ หารด้วย d ห่างกัน 1 มิล 1 มม. ก็คือ1คูณ10กำลังลบ3เมตร นะคะ ได้ตรงนี้ออกมา เราก็จะได้เป็น C เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 10 ฟารัด ทีนี้พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็หาตัว V ได้ หา V เท่ากับ Q ส่วน C นะคะ ย้ายข้างสมการ Q ประจุโจทย์บอกมาให้ 50กำลังลบ 9 C ก็ 10กำลังลบ 10 เราจึงรู้ว่าศักย์ไฟฟ้าตกค่อมนะคะ ตกค่อมตัวเก็บประจุตัวนี้มีค่า 500 คูลอมต่อฟารัดหรือ 500 โวลต์นะคะ 500 โวลต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะตัวเก็บประจุ ตัวนี้เนี่ยนะคะตัวเก็บประจุตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ตรงนี้นะเป็นรูปภาพมันเนาะ รูปภาพรูปนี้นะคะ มันจะบอกตัว C ใช่ไหมมันก็จะเขียนว่า 10กำลังลบ 10 ฟารัด แล้วก็วงเล็บ 500 โวลต์เนี่ย นี่แหละ นี่คือตัว C นะคะนี่คือตัว C ที่เขียนไว้นะคะสมมติว่าเป็นตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ 500 โวลต์นะคะมีค่า C 10กำลังลบ 10 ฟารัดนะคะสำหรับตัวอย่าง 1.41 เนี่ยให้นักศึกษาเนี่ย อ่านเองศึกษาเองนะคะไม่มีอะไรมาก คราวนี้การบ้านนะคะอันนี้เป็นการบ้าน การบ้านให้ทำส่ง วันศุกร์ วันนี้ที่18 18 19 20 21นะคะ21มกราคม65นะคะ ทุกห้องนะคะอันนี้ทุกห้อง ทุกห้อง MER 2B CE 1B CER 2B แล้วก็ EPE 1B นะคะจะทำ แบบฝึกหัดนะคะการบ้าน1 1 2 2ข้อนะคะโอเคค่ะ สำหรับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะใครมีอะไรสงสัยให้ ถามได้นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ปล่อยกายออกไปปะ